ชภัฏจันทร์เกษมนะคะ เขาจัดงานฉลองครบรอบ 40 ปีค่ะ พร้อมกับมอบรางวัล แล้วก็กิจกรรมพัฒนาทักษะนะคะ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะ จัดงานฉลองครบรอบ 40 ปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็มีการมอบรางวัลนะคะ ให้กับบุคคลและองค์กรที่มีผลงานดีเด่นในด้านวิทยาการจัดการนะคะ โดยในงานค่ะ จะมีการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะทางวิชาการและวิชาชีพ ให้กับนักศึกษาและศิษย์เก่าด้วยนะคะ ซึ่งมีเหล่าศิษย์เก่านะคะ ซึ่งก็มีชื่อเสียงหลาย ๆ ท่านนะคะ อย่างเช่น คุณหนูเล็กกากาก่อนบ่ายนะคะ คุณต้นหอมสกลตรานะคะ และคุณอ๊อฟกีรติไปร่วมงานค่ะ ซึ่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรสิงห์สิงห์ขจรนะคะ คณบดีคณะวิทยาการจัดการได้พูดถึงการก่อตั้งคณะเมื่อปี 2527 และการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพในหลายสาขานะคะ เช่น บริหารธุรกิจ การบัญชี เศรษฐศาสตร์ การท่องเที่ยวและนิเทศศาสตร์นะคะ ซึ่งช่วยขับเคลื่อนสังคมและประเทศมาโดยตลอดนะคะ ซึ่งในงานค่ะยังมีการมอบรางวัลนะคะ ให้ผู้นำด้านวิทยาการจัดการนะคะ มอบรางวัลผู้นำด้านวิทยาการจัดการให้แก่ผู้ที่มีผลงานโดดเด่นค่ะ รวมถึงมอบทุนการศึกษาให้กับนักศึกษาด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการเรียนรู้ของน้องๆนักศึกษาค่ะ ส่วนกิจกรรมพิเศษก็มีการพูดถึงอนาคตนะคะของการท่องเที่ยวโดยคุณมงคลวิมลรัตน์รองปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาที่พูดถึงการพัฒนาเมืองท่องเที่ยวที่น่าสนใจ และการรักษาสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืนค่ะ แล้วก็ยังมีการปาฐกถานะคะจากดร.ธนกรศรีสุขใสที่พูดถึงการเปลี่ยนแปลงในโลกดิจิทัลนะคะ แล้วก็บทบาทของสื่อสังคมออนไลน์ที่มีอิทธิพลมากขึ้นค่ะ รวมถึงการสร้างเนื้อหาที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมได้นะคะ และท้ายที่สุดในงานค่ะ ยังมีการมอบรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นนะคะ ให้กับศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงในหลาย ๆ ด้านนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและยกย่องความสำเร็จของพวกเขาด้วย ซึ่งงานนี้นะคะ ไม่เพียงแต่เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 40 ปี แต่ยังเป็นการแสดงถึงความมุ่งมั่นในการพัฒนาทักษะของนักศึกษาและศิษย์เก่า เพื่อให้พวกเขานะคะกลายเป็นผู้นำที่สำคัญในการขับเคลื่อนสังคมและประเทศในอนาคตเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันครบรอบการก่อตั้งคณะวิทยาการจัดการ 40 ปีค่ะ 40 ปีที่ผ่านมาเราเริ่มจากการให้ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับด้านธุรกิจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการเงินการคลังเศรษฐศาสตร์ รวมทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะคะ เมื่อประมาณหลังจากโควิดแล้วเนี่ยค่ะ มหาวิทยาลัยก็ได้รับมอบภารกิจการเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยจุดประสงค์ก็คือให้เราเนี่ยมีส่วนในการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจสังคม การศึกษาแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะคณะวิทยาการจัดการก็เป็นคณะหนึ่งที่เป็นกำลังหลักในการนำความรู้ศาสตร์วิทยาการจัดการลงไปสู่ท้องถิ่นนะคะเราก็นำความรู้ไปช่วยชุมชนนะคะในศาสตร์ของวิทยาการจัดการก็คือช่วยในเรื่องของการประกอบธุรกิจเราก็ไปยกระดับให้นอกจากจะเป็นการทอผ้าซิ่นเพื่อใส่ในเทศกาลสำคัญซึ่งก็อาจจะใช้ได้น้อยแล้วก็มีราคาแพงเราก็ช่วยส่งเสริมให้เกิดผลิตภัณฑ์ขนาดเล็กๆเช่นกระเป๋าใบเล็กๆหรือว่าสิ่งของต่างๆนะคะมหาวิทยาลัยก็ต้องขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งบรรดาผู้บริหารศิษย์เก่าคณาจารย์แล้วก็นักศึกษานะคะรวมทั้งประชาชนชุมชนชาวเนินขามแล้วก็ประชาชนที่อยู่ใน ละแวกใกล้เคียงมหาวิทยาลัยแถวรัชดาภิเษกนะคะที่ให้การสนับสนุนแล้วก็ร่วมมือกับกิจการของมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยก็หวังว่า มหาวิทยาลัยจะได้ใช้ความรู้เป็นส่วนเล็กๆในการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของชาวชุมชนของเราให้มีความสุขแล้วก็มีความมั่นคงแล้วก็เป็นกำลังสำคัญไม่เป็นภาระของผู้อื่นต่อไปขอบพระคุณค่ะ
โอ้ว่าไปลูกศิษย์ของคณะนี้นี่เป็นคนวงการบันเทิงเยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะก็ 40 ปีแล้วนะฮะสำหรับคณะนี้คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนี่ทีมงานของเราน้องโฟกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็น
หนึ่งในศิษย์เก่า
ไม่ใช่ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบัน
ศิษย์ปัจจุบัน อ๋อ ยังเรียนอยู่
นี่เขาหน้าเด็กนะ
เขาขยันมากเลยนะ
แหมคุณ
วันหยุดก็ยังมาทำงานรับจ็อบ
โอทักน้องแบบนี้น้องเขาสะดุ้งเลยว่าผมหน้าแก่หรือเปล่า
ไม่ใช่น้องเขานั่งหันหลังอยู่เลยยังไม่เห็นหน้า
<laughs> น้องโฟกนี่ศิษย์ปัจจุบัน
น้องโฟกถึงกับขำ
ครับเลยคือเรียนคณะนี้แต่ว่าสาขานิเทศศาสตร์นะครับ
ค่ะ